ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.8.1 นะครับ คือว่าโปรเจกต์ของอันเก่ามันหายไปแล้วนะครับ เราก็อย่าไปสนใจนะครับ เรามาสนใจกับโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือ โปรเจกต์นะครับ เอาชีวิตรอดใน 1.8.1 เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ โดยเราก็ให้มันสั่ง spawn กล่องอมตะนี้ออกมานะ <laughs> อะไรอะโบนัสนะครับ เปิดออกมานะครับ เจอของดีๆนะครับ เจอของดีๆให้เก็บของ แถมมาเกิดอยู่ที่ อำมหิตมากนะครับ เกาะเล็กขนาดนี้ เกาะเล็กมากนะครับ มาเอาชีวิตรอดกันนะครับ มีได้แค่นี้ ขวาน นี่เดี๋ยวใช้เลยดีกว่านะครับ นี่ไม่ได้รันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เห็นไหมไม่ได้รันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทับอะไรไม่ได้นะครับ นะครับ ไม่สามารถทับอะไรได้มากนะครับ โอเค ก็โอ้โหก็เกิดเยอะพอสมควรนะครับ แล้วตรงนั้นเกาะ ใช่เกาะวะ เกาะจะได้ยินไหมว่าเสียงใคร <laughs> คุณควร ใช่เกาะปะ ใช่เกาะปะทำไมมีต้นไม้แค่3ต้นน่ะ ได้ปะ ไม่ใช่เกาะครับ กับเกาะเดิมดีกว่า <gasps> เกาะมันเล็กมากอ่ะ ดู F5 ก็ได้ ดูดิ เล็กขนาดไหนนะครับ ดูจากมุมมองของเองแล้วกันนะครับ โคตรเล็กครับ มาใช้ขวานไม้ให้เป็นประโยชน์นะครับ โปรเจกต์นี้ต้องเริ่มใหม่นะ เพราะว่าความสับเพร่านะครับ กับการลืมเก็บ save map เอาไว้นะครับ ตามจริงว่าจะทำโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ multiplayer แบบเล่นหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า มันทำไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เดี๋ยวสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับ เราจะได้สร้างบ้านแบบนี้ปะ สร้างบ้านแบบ ออกไปในน้ำอ่ะ ให้มันแนวๆอ่ะ ว่ามันเราไม่เคยมีการสร้างบ้านบนน้ำเลยตั้งแต่แบบ ทำโปรเจกต์เอาชีวิตรอดมานะครับ เอาเลยดีกว่านะครับ เอาชีวิตรอด ใน Minecraft 1.8.1 นะครับ นี่ลง Optifine แล้วนี่คือลง Optifine แล้วนะครับ Optifine คือตัว B5 น่าจะจำไม่ผิดนะครับ ดู B5 นะครับ ขอไม้เยอะนะครับในการทำมานะครับ ที่นี่ก็มีสัตว์เกิดครบดีเนาะ ดูดิ ครบไหมล่ะ แกะ งัว ไก่ แกะงัวไก่ ก็ครบอยู่นะ หมูด้วยอะ มีหมูด้วยนะครับ ถือว่าครบสรรพสิ่งอาหารนะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งไปสนใจนะครับ เดี๋ยวต้องว่ายน้ำไปว่ายน้ำกลับก็รู้สึกเซ็งนะครับ ตัดเท่าที่พอใช้ก่อนเนาะ ทำไมซีดไม่ตกเลยอะ ไอ้ setting อะ ตกนะ ค่อยปลูกนะครับ ขอหาที่ทำเลสร้างบ้านเดี๋ยว ทำเลสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไหนๆ สร้างบ้าน ดินหน่อยครับ ขอซีดด้วย เยี่ยม ปรับแต่งกล่องนะครับ เอ้ย ปรับแต่ง เกาะนะครับ พูดผิด ได้ซีดมาอันเดียวเอง โทษที โทษที เราได้ซีดอันเดียวเอง เศร้า จะได้มีพื้นที่ไว้สร้างบ้านนะครับ เพราะเห็นมีซีด เพิ่งได้ซีดอันเดียวนะ นี่คือเอาดินจะ ก็คิดว่าจะเอาดินเนี่ยไปถมที่อยู่นะครับ ก็จะเอาดินไปถมที่ตรงในส่วนน้ำอ่ะ เราจะได้แบบ มันขยายใหญ่ออกไปได้นะครับ พังละโน่ไม่มีเสียงแตกพังเลยเดี๋ยวนี้ เอา เลย โอเค ได้ซีดมา5อัน โอเคครับ มาต้องทำบ้านกันดีกว่า บ้านของเราคงเอาตั้งตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องคิดออกแบบบ้านนะครับ เอาให้มันบ้านแบบพออยู่พออาศัยได้สักคืนสองคืนแรกอะไรเนี่ย แล้วค่อยปรับแต่งแล้วกันนะครับ อย่างต่อไป ของเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ จัดองค์ประกอบบ้านให้เสร็จก่อน ส่วนนี้ใช่ไหม ทำเตียง จะฆ่าแกะดีไหมอะ แกะมีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง หนึ่งตัว สอง สาม สาม สี่ สี่ตัว ถ้าเราฆ่าได้ ถ้าสมมติมันดรอปได้หนึ่งอัน หนึ่งอัน หนึ่งอัน มันก็เสียเปล่านะครับ เราก็ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ ทำประตูเป็น2บานแล้วกัน แกะเอาไป ประตูได้3บานเนี่ย อีกบานหนึ่งเอาเป็นเข้าห้องนี้ดีกว่า สวยๆอยู่ โอ้ ได้ซีด ได้ซีด นี่ก็ทำเหมือนเป็นห้องเก็บของ ห้องนอนกับโซนรับแขกแล้วกันเนาะ สร้างโครงบ้านนะครับ ตอนนี้ จะใส่กระจกไปด้วยนะครับ รอบๆบ้านนะครับ ต้องมีกระจกนะครับ เพื่อความสวยงาม ปึ๊บ ตึ๊บ โอเค อยากทำโปรเจกต์ร่วมอะครับ คือแบบ เอาหลายๆคนมานั่งเล่นกัน มันจะได้แบบทำเป็นโปรเจกต์ร่วมนะครับ 2 โอเค นะครับ ติดไฟเพื่อเพิ่มความสว่างเล็กน้อยดีกว่า เอาไฟติดไว้ตรง นี้ บ้านก็ออกแบบมาดีดี จะติดท็อตยังไงเนี่ย แบ่งสอง สอง ท็อตตรงนี้หนึ่ง แบ่งเลยดี ตรงนี้นะ เพื่อให้มันสว่างได้ทั้งบ้านนะครับ โอเค ต่อไปก็ ลงเหมืองกัน ตอนนี้ปรับอยู่ในโหมดอะไรครับ ฟู อ๋อ normal ล็อกเลยอะ จะได้ไม่ต้องมีคนมาถามอีกนะครับ ทำไมปรับพี่ฟูได้วะ งง งงเลยนะเนี่ย ยังงงอยู่เนี่ยว่าทำไมมันไปปรับพี่ฟู ไม่ทราบนะครับ มา จะได้คืนแรกแล้ว เราขอขุดลงเหมืองตรงนี้แล้วกันนะครับ กว่าจะถึงชั้นหิน นะครับ เวลานานพอสมควร ตอนนี้เจ็บปากมากนะครับ เป็นร้อนในนะครับ โอ้ ได้หินแค่นี้ก็พอ บ้านเราคงไม่มี เฮ้ย พี่เขียวปะ ไม่ใช่ ต้องขอขอบคุณพี่เคียวนะครับที่พี่เคียวยังไม่มาวันนี้นะครับ ทราย ซ้ายก่อนครับ จะได้เผานี้ได้ เดี๋ยวจะขุดพื้นด้านล่างด้วยที่ทำอันนี้มาเยอะนะครับ เฮ้ย เป็นเสียง Zombie แล้ว ขออย่าให้มันเพิ่งมาเกาะนี้แล้วกัน แล้วมาขุดขุดขุดเอามาขุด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  คือเท่าที่ผมดูจากโปรเจกต์อันที่แล้วนะครับ ก็ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับ ยอดวิวพุ่งกระจายนะครับ ก็เลยมาทำโปรเจกต์ใหม่นะ เพราะว่าลืม map มันหายไง แล้วก็เลยต้องมานั่งทำใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูไอ้โปรเจกต์อันที่แล้วด้วยนะครับ โปรเจกต์นี้ก็ขอเริ่มใหม่เลยนะครับ เริ่มใหม่กับเกาะใหม่ชีวิตใหม่เลยนะครับเนี่ย โอ้ย W ใช้ไม่ได้แล้ว เดินถอยหลังก็ได้นะ Zombie มาแล้ว ลบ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  ออกไปหมู ฉันยังไม่อยากฆ่าเจ้าวันนี้ ไป นี่ครับเพื่อความ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พวก Zombie มันมาเร็วจังเลย มาทำหลังคาบ้านเลยอะ แปะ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  ก็อยากจะทำบ้านสัก2ชั้นนะครับ เท่าที่คิดเอาไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทรัพยากรไม้จะพอหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็500เท่าไหร่560กว่าๆนะครับ เท่าที่เห็นดูนะครับ Subscriber นะครับ ต้องขอบคุณกันมากนะครับที่เข้ากันมา Subscribe กันนะครับ ยอดวิวก็พุ่งนะครับ อัปโหลดคลิปไปไม่ต้องไปแชร์อะไรมากครับ ตอนนี้แชร์อยู่ที่2ที่นะ ถ้าเป็นคลิปที่แบบ ไม่ค่อยน่าจะมีคนดูนะครับ คือคิดไว้คือแบบ ยังไงมันก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก ก็คือแบบ แชร์ไว้2ที่คือ หน้าของตัวเองกับ หน้า Facebook ส่วนตัวตัวเองกับ ของ ทางแฟนเพจนะครับ ก็ถือว่ายังมีคนเข้ามาดูอยู่นะครับ คือถ้าจะแชร์ก็คือขอแชร์ในโปรเจกต์ที่มันแบบใหญ่ๆ อย่างเช่นโปรเจกต์เนี้ยเดี๋ยวจะแชร์ลง เพจอะไรกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ ไม้จะหมดแล้ว โอเค นะครับ เผาซ้าย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็น ที่นอนดีอะ เอาไม้อะ ดูดิ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนี่หมูเข้ามาเล่นในบ้านเพียบเลยนะครับ ขุดพื้นก่อน มันมาหน้าบ้านแล้วครับ เชิญเข้ามาสิจ๊ะ ไปไหนเนี่ย หรือว่ามันจะไปที่อื่น สปาต่อ สปาต่อ โอ้ตัวนั้นยังอยู่ รูปทรงบ้านแบบนี้ใครก็ทำได้ครับ ผมเชื่อครับ ไม่ต้องเป็นนูบไม่ต้องเป็นโปรครับ ผมไปดูคลิปนูบกับคลิปโปรมานี่แบบ ผมอยากจะฆ่าคนคิดนะครับ ว่าแบบไอ้มือโปรแม่งต้องใช้เพชรสร้างบ้าน ต้องใช้ทองสร้างบ้าน ข้อหูอะไรแบบนี้ อยากจะรู้ข้อหนึ่งนะ แล้วพวกเจ้าจะออกยังไง เข้ามานี่อยากจะตายใช่ไหม หมด ดี ออกไป ไม่ใช่บ้านสำหรับพวกเจ้า ไป จะตายนี้มากใช่ไหม อ้าว ไม่จริงโอ้โห ออกไป ออกไป นี่บ้านมนุษย์ไม่ใช่บ้านสำหรับพวกเจ้า ไม่ต้องมาเยี่ยมชมในห้องนี้มากกว่าไอ้ส่วนบ้านหลักเนี่ยฮะ โอ้ ผมนี่แหละปวดหัวเลย มีแต่อะไรเหนียวไก่หายแล้วนี่ผมปวดหัว กินแอปเปิลนะกินกินงำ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 โอเค ลงเหมืองมาปักท็อตในส่วนที่มันมืดๆดีกว่านะครับ เอาหินมาปูพื้นกัน คุณได้แต่หินอะไรอะ แอดไซต์เหรอ ไม่รู้ นะครับ ไม่ได้กลัวหรอก รำคาญหู ในที่สุดก็เจอเหล็กแล้ว ขุดเหล็กกัน ยังไม่เจอถ่านนะครับตอนนี้ มันไม่ยอมไปตายดีๆนะครับ เอาหมดบ้านแล้วใช่ไหม เอาหมดบ้านแล้วนะขอบคุณครับ เย่เอาหมดบ้านแล้ว ขอให้มนุษย์อยู่ส่วนมนุษย์พวกเจ้าอยู่ส่วนพวกเจ้าโอเค ตึบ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 โอเค ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ติดติดติด ติดติด ติดติด ติด ติดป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 ิด ปิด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  ปิดโอเค ท้ายที่สุดก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ โอเคครับสวยงามครับบ้านหลังแรกของเรานะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ part แรกนะครับ ไม่มีอ่ะ ส่วนนั้นมันไม่มีอ่ะ ลืมไปทำกล่องมาทำอะไร <laughs> ลืมไปเลยว่าในบ้านมีกล่อง เอามาได้4อัน โอเคครับ อะไรอ่ะ คืนแรกก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ part แรกนะครับ กับโปรเจกต์ 1.8.1 เวอร์ชันใหม่นะครับ คือแบบใหม่เลยเนี่ยทำใหม่เลยนะครับ sapling มีไหม มี sapling ไหม ไม่มี นะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปตัดต่อคลิปแล้วก็แบ่ง part นะครับ ก็บ๊ายบายครับ กรุณากด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อการติดตาม กับยอดวิวของผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ part นี้ เดี๋ยวก็ต้องมี part หน้ามาแหละไม่ต้องมาติดตาม ไม่ใช่ดิ <laughs> พูดเมา ก็คือแบบ ยังไงเดี๋ยว part หน้ามันก็ต้องออกนะครับ ก็กดติดตามไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าติดตามของ YouTube เองนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ part แรกนะครับเจอเหล็กแล้ว คุณเหล็กกันคุณเหล็กกัน จะบอกจบเมื่อกี่วิแล้วเนี่ย จนนี่ไป 10:44 แล้วเนี่ย บอกตั้งแต่ 10 โมงกว่าๆนะครับ ไม่อยากจบอ่ะ เนี่ยดูดิ day 1 แล้วนะครับ มันไป day 1แล้วอ่ะ ก็ การเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะจุดๆนี้ เฮ้เฮ้ยไอ้มุกนี้มันยังจะกลับมาตามหลอกหลอนอีกนะครับ เดี๋ยว part 2จะออกตามมาใน คือวันนี้อัดวันที่ 11 มกรานะครับ อัดวันที่ 11 มกรานะครับ 2015 นะครับ ไม่ใช่ 2014 หรอก จะบ้านะแม่งทำไปย้อนปีหนึ่ง Minecraft 1.8.1 ยังไม่ออกเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วอ่ะพูดจริงๆแล้ว ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบ มันยังไม่อยากจะจบอ่ะ เจอดันอีกแล้วอ่ะ ดูดิ อู้ อู้โอ้โหกลับเลยผมนี่ โอเค โอเคครับ อ่ะ ขอตัวลาไปจริงๆละ goodbye ครับ <laughs> ไม่อยากจบอ่ะ goodbye goodbye จุ๊บๆ เอ้บ๊ายบาย